สมาธิหลุดเราจะเด็กทันที เครมากับเพลง อ๋อเดี๋ยวนะ
ที่มันเด็กเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรไม่ได้แบบ
ตอนที่หนูร้องที่ก่อนท่อนฮุกสองมั้งที่อยู่ร้องเนี้ย หนูสามารถอยากจะขอให้เธอได้พูดด้วยกันได้อ่ะลองดูเล่นได้มากกว่านี้
แล้วก็เดี๋ยวให้มัน ตอนไหนครับผม
เอาไปก่อน
อ๋อตอนที่ร้องด้วยกันใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่รู้จะเล่นอะไรอะครู
หนูสามารถแบบ
มันเหมือนแค่นั่งแบบยืนมองตา
แบบมืออย่างเงี้ยแบบ
ด้วยกันได้อ่ะ
กัน
แต่ว่าห้ามยืนอย่างนี้ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้อยากจะขอให้เธอได้พูดใช่ไหมแบบอยากจะขอคือเล่นเป็น
เออใช่แล้ว
feel ได้
อืม
ครูจะไม่บล็อกให้เพราะว่าเดี๋ยวหนูจะเกรงเครมา ตอนเริ่มมองกันไปเรื่อยๆนะจนรู้สึกว่าไม่อยากมองแล้วถึงค่อยมองข้างหน้า
ตอนเริ่มตอน
ใช่หมายถึงตอนดีดนิ้วอยู่กับที่ดีดไปก่อนแล้วพอดึมดึมดึมอะค่อยมอง ให้มันดูน่ารักนะ น่ารักในแบบโตแล้วนะ ดีดนิ้วไว้ อยู่กับตัวเองก่อนปึ๊บตึงตะ ตึมตะ มองมอง
บอกกับฉันได้ไหมว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมา
โตโตแล้วโตแล้วโตแล้ว
ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหว
สนุกกว่านี้
กับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ
สนุกกว่านี้ แอน
บอกความในใจกับฉัน
สนุกกว่านี้
อยากจะรู้ว่าใจเธอคิดเช่นไร หรือว่าเธอคิดจะแกล้งกันเธออยากเห็นน้ำตาของฉันใช่ไหม
อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหนก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจ
ก็ความรักของเรายังมีใช่ไหม
สนุกได้สนุกได้อย่าเด็กปุด
ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นยังไม่ได้เปลี่ยนไป
อย่าเด็กอย่าย้วย
และความรักของเรายังคงเหมือนเดิม
อยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้
อย่า
บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้มั่นใจสักที
ปุณเล่นกับข้างหน้าได้บ้างนะ
ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า
ทำไมเธอช่างใจร้ายเธอรู้ไหมว่าฉันเป็นคนคิดมาก ทำให้ใจฉันวุ่นวายเป็นแบบนี้รู้ใครจะรับผิดชอบ อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องร้องไห้
อย่าย้วย
ก็ความรักของเรายังมี ใช่ไหม
เด้งๆได้
ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม
ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป
ปูนเล่นกับคนดูได้นะเล่นกับคนดูได้
และความรักของเรายังคงเหมือนเดิม
อยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี
ได้ มางี้เอ๊ะ
้
บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที
ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิม
เดิ มใช่
ใช่หรือเปล่า
หรือเปล่า
อย่าย้วย
ก็ความรักของเรายังดีอยู่ใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม
ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป
และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้บอกกับ
อยากจะ ฉันว่าใจเธอคิดฉันนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที
ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า
ค้างไว้จนเพลงจบอย่าเพิ่งแล้วก็ลุกขึ้น โอเค เฮ้ยคราวนี้ปูนเราระวังการ ไปไหนซ้อมเหรอ ระวังเวลา พอปูน อย่างเงี้ยใช่ปูนจะอยู่กับมุกไปอ่ะทิ้งคนดูเกินไป ลองถ้าได้มีโอกาสได้ซ้อมด้วยกันลองปรึกษามุกว่ามุกออกไปตอนไหนบ้างอะไรเงี้ยสมมติปูนลองเงี้ย สักครึ่งหนึ่งของประโยคหอมนะครึ่งหนึ่งของประโยคปูนอาจจะหันมาลองคนดูก็ได้แล้วพยายาม สนุกกว่านี้สนุกมันดีพอมันเป็นตัวปูนมันมีได้บางจุดที่หนูแบบ อย่างเงี้ยโอเคครูให้อภัยเพราะว่ามันก็ดูน่ารักดีแต่คราวนี้มันเริ่มเข้ากันขึ้นแล้วอ่ะก็โอเคอีกรอบไปหลายๆรอบเลยมา
โอเคค่ะ
หนูลองเปิดเสียงปามี่ก็ได้หรือว่าเปิดตัวเองมันจะ feel กว่า หรือว่ายังไงอ่ะแล้วแต่
ได้หมดเลยค่ะ
เบลลี่ยังไง นี่เหรอ
โอ้
เร็วๆนี่
เดี๋ยว
โอ
เรียน
ดิหนูสอนยังไม่เสร็จ
ยังไม่
้
เลย
เสร็จอีกเหรอ
ฮ่าฮ่า
นิดนึงได้ไหม
ได้อ่ะมุกมา
ระหว่างที่
ปูนไปซ้อม
ปูนร้องนานๆเนี่ย
พี่เปาดูปูนให้ออยก่อนเลยพี่เปาอันนี้ก่อนเอาตอนนี้ตอนที่แบบตอนที่พอใช่หรือเปล่าแล้ว
ดูอะไร
acting ที่จะวิ่งกลับไปง้อมุกอ่ะวันนี้เอากันตรงนี้สลับกันมา
ฮัลโหลปิ๊ง
พี่เปาเดี๋ยวก่อนอันนี้สอนอะไรนะ
Belly Dance
Belly Dance ออยอยู่ข้างหน้าแล้วกันมีกระจกแค่นี้เลยใช่ปะ
ด้านข้างด้วย
ด้านข้าง อันนี้เหรอ
ไม่ที่จริงอยากได้แบบนี้แต่มุกทำไม่ได้ก็เลยให้เอาแบบนี้
ปึ้งเนี่ยเหรอ อันนี้จริงๆข้างนี้มันข้างนี้มันต้องข้างนี้ป่ะ
ไข่มุกทำให้ได้
เอามา เดี๋ยวกลับมาปูต้องดีเท่ามุกนะ
ไม่ พี่ไม่มีแรงปูนซ้อมไม่ผ่านพี่ดูมุกก่อน
อ้าว มามุกข้างไหนท่าเป็นไงนะ
เปิดกระจกเปิดกระจก อะไรข้างไหนปูน
อ๋อที่เนี่ยค่ะมันจะเป็นแบบช่วงที่
อะไรนะ
เป็นจังไหนนอกความภาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะฮะ
ก็ต้องซ้อมตรงนี้ดิ
เต้นเล่นไงอย่างนี้เหรอ
อ๋อก็มีอันเนี้ยค่ะ
ยก อ๋อยกขึ้น ยกลง ปะอ๋อยกจริงๆแล้วหลักการมันคือนี้ยก
ยก
เอาออกแล้ววางลงแล้วเข้า อ่ะจับเอามือจับสะโพกไว้ ดูนะถ้าด้านข้างมันยกจะเป็นนี้ยก หนึ่งสองสามยกออก แล้วค่อยวาง จำไว้ว่ายก
ยก ออกวาง
ออกวางเข้ามีสี่อันยกออกวางเข้ามีสี่อันหนึ่งสองสามยกออกวาง
เข้า
ยก
ยก
ออกวางเข้ายกออกวางเข้า
โห
หนึ่งแล้วก็หนึ่งสองสามเอ้ป่ะ ตะสองข้างตะ ตะ ปึ่งตึง
โอ้โห
อือ อือแอนอู้ปึ่งโอเคหนึ่งมันเร็วป่ะ
โอ้ โห ไม่ค่ะ
5 6 7แอน ปึ่งปึ่ง
คู่เหมือนเอวจะหลุดเลยอ่ะ <laughs> คู่เหมือนเอวจะหลุดจริงๆนะ
อ่ะ
จริง
ยกออกวางเข้า
ๆมันเหมือนคนละส่วนกันเลยอ่ะ
ฟุ๊บ ปึ่งปะ มันต้องใช้ตรงนี้เยอะๆปึ้งปึ้งปึ้งเตยน่าจะทำผิวกว่า
โอ้โห โอ้โห
มา โอเค
โอ้โห
อ่ะ ยกมันขึ้น
ยก
ออกอ่ะตอนออกต้องตึงตรงนี้ยกปุ๊บออก
ออก ยก
ออกวาง
วาง
เข้า
เข้า
อ่ะหนึ่งสองสามยกออกวางหนึ่งสองสาม
ยก ออก ประหลาดอะ
ยก ออก
ออก
วาง
วาง
เข้าข้างนี้
เข้า
ยก
ยก
ตอนยกใช่ป่ะให้ยกอยู่ตรงกลางก่อนยก
ยก
มันจะแค่เท้ามันจะขึ้นมาอย่างนี้
ยก
เออถูกหนูทำแค่นี้ก่อนยกวาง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 อ่ะคราวนี้ยก
ยก ยกวางยก ยก
ออก
ออก
วาง
วาง
เข้าแอน
เข้า
ยก
ยก
ออกวางเข้าสองข้างหนึ่งสองสามยกออกวางเข้ายกออกวางเข้าป่ะตะได้แล้วตะ
ออก ยก ยก
ปุ่งให้รู้สึกตึงนี่
ยกโอ้โห
เออ
ทำไมหรือชอบเพลงปานมันด่าผู้ชายหลายใจทั้งวันเสียชอบรำคาญเลิกกันดีกว่า
ผู้หญิงทุกคนเอาแต่ใจน้ำตาตกในตบมือข้างเดียวเรื่องง่ายๆที่ผู้ชายไม่รู้แต่ผู้หญิงเขารู้ผู้ชายไม่เกี่ยว
เราเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวราน
เป็นขั้วบวก น้องเขาอยากร้องคนเดียว
คนเหงาย่อมเข้าใจคนเหงาเมื่อสายตาเศร้าๆส่งไปททักทายกัน
น้องเขาประสานยังไม่ได้
ร้องเพลงบ่าวสาว
สาวก็ขอเพลงปาน
เล่นกันเยอะๆนะอันเนี้ย
หนุ่มร้องเพลงบ่าวสาวก็ร้องเพลงปาน
ดอกรักผลิบาน
บานนะ
ณ ตะวันแด
ตึงตึงตึงไป
ง
สาวสานความสัมพันธ์ย้ายไปอยู่ด้วยกันอย่างเข้าอกเข้าใจ
เซิร์ฟมาเซิร์ฟมาไม่ได้มอง จัดรอพี่เขาด้วยสิ
เปิดเพลงปานฟังด้วยกันตอนบ่ายกลับจากวินมอไซค์ก็เปิด
อย่างเงี้ย
คาราบาว
ไป
สองแรงร่วมด้วยช่วยกันหวังว่าอีกไม่นาน
center center
มันต้องดีกว่าเก่า เปิดตะวันบนดินให้เป็นดาวว่าจะเปิดร้านเหล้าชื่อว่าร้านบ่าวปาน หนุ่มบ่าวสาวปานหนุ่มบ่าวกับสาวปานสองกายหัวใจ